มาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนกันเลยนะคะคุณผู้ฟัง วันนี้อาจารย์จงกลนำเรื่องราวของประเพณีกวนเข้าทิพย์ที่วัดปราสาทสูงบ้านเพชรตำบลห้วยราชาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์มาเล่าให้เราฟังต่อจากเมื่อวานค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงของดีๆที่ชุมชนวันนี้ อาจารย์จงกลยังคงอยู่ที่วัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ ที่นี่มีอะไรดีนะคะ เมื่อวานนี้ท่านผู้ฟังได้รับฟังท่านพระมหาพุทธสุวโจผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์และท่านพระมหาถนอมอนันโท ดอกเตอร์นะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้มาเล่าเรื่องของประเพณีกวนข้าวทิพย์นะคะ รวมทั้งคติธรรมต่างๆที่สอดแทรกอยู่ในประเพณีดังกล่าวด้วยนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จงกลมีแขกรับเชิญอีกสองท่านนะคะ นั่นก็คือคุณพี่พฤกษาจริตรำหรือพี่สกาวใจและคุณพี่สนั่นเจริญรำประธานสตรีบ้านสวายเจริญนะคะ หรือพี่แมวนะคะ เรียกกันพี่แมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะทราบมาว่าวัดปราสาทสูงเนี่ยมีความผูกพันระหว่างวัดกับชุมชนมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ อยากให้พี่สกาวใจเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ แต่เดิมนะคะ อย่างหนูตอนเด็กๆนะคะ ที่จำความได้ก็ อ่าหลวงพ่อถนอมท่านก็เป็นเจ้าวาดองค์ที่สามที่หนูที่ที่หนูโตมานะ ท่านก็ จากที่องค์องค์ก่อนนะคะ ท่านก็มีการกวนข้าวทิพย์มาตลอด แล้วพวกเราก็จะตื่นเต้นมากที่จะได้ไปกวนข้าวทิพย์แล้วก็จะพากันเตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะไป ร่วมสมทบกับท่าน ที่ผ่านมาก็ เราจะนุ่งเป็นผ้าถุงผ้าสิ้นผ้าถุงเป็นผ้าทอเอง สมัยก่อนก็จะต้องมีสีไหลย้อยออกมา เพราะว่าย้อมพิธีการย้อมค่อนข้างจะใส่สีหนัก
อ๋อค่ะ
และเป็นสีโน้นสีนี้นะคะ เราจะใช้ใส่ตัวนั้นเพราะว่าเราทอเองแล้วก็ใส่ไปวัดเองนะคะ
อ๋อมีความภาคภูมิใจค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ก็จะประมาณนั้น พอมาพอมาหลังๆนี้หลวงพ่อถนอมท่านก็ยัง ปฏิบัติเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ทำให้พี่น้องสี่หมู่บ้านของเรารู้สึกภูมิใจว่าท่านน่ะสามารถ นำพิธีการกระเป๋าพิธี อันศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนนะคะ เข้ามายังทำเป็นปัจจุบันได้
ค่ะ
ค่ะ ก็พี่น้องทั้งสี่หมู่บ้านก็ ก็ร่วมด้วยช่วยกันมีความภูมิใจ แล้วก็ ท่าน ทนุบำรุงรักษาวัดของเรา ก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าเลื่อมใสศรัทธาท่านมากค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ท่านก็ ยังดำรงกิจกรรม อันศักดิ์สิทธิ์อันนี้เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง อ่าข้าวทิพย์ของเราเราจะไม่ได้ทำตลอดทั้งปีเราทำหนึ่งปีทั้งหนึ่งครั้งผ่านพิธีกรรมพราหมณ์ทำพิธีกรรมอันสวดมนต์ของของคณะสงฆ์ก็ถ้าใครได้ทานก็จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ามีบุญมีบารมี
มีบุญมีบารมีค่ะ
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ
ฟังแล้วน่าไปมากเลยนะคะฟังแล้วจะต้องไปให้ได้เลยนะคะท่านผู้ฟังเพราะว่านอกจากเราได้ช่วยอนุรักษ์สืบสานประเพณีที่มีมาแต่โบราณโบราณแล้วนะคะเราก็ยัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ทำบุญนะคะซึ่งวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจน่าชื่นชมนะคะที่วัดเป็นศูนย์รวมถึงสี่หมู่บ้านเลยนะคะแล้วก็ยังมีการอนุรักษ์ประเพณีเก่าแก่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะอยากให้พี่พี่แมวนะคะพี่แมวเล่าให้สักนิดหนึ่งว่า
รำ รำรำบูชาเนี่ยรำรำถวายเพื่อทำพิธีกวนข้าวทิพย์ค่ะ แล้วใน ในขบวนแห่เราก็จะมีขบวนเทวดา เทวดาพวก แม่ชีใส่ชุดขาวเนี่ยแล้วก็ขบวนนางรำค่ะ
ประชาชนที่ไปร่วมก็ได้ร่วมขบวนแห่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ทราบมาว่าที่นี่ค่ะขบวนแห่แตกต่างจากที่อื่นเพราะเรามีเพลงเฉพาะใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพลงเฉพาะที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจิตราเป็นผู้นำเข้าไปหรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
ท่านแนะนำค่ะท่านเป็นพี่เลี้ยง
อ่า อ่า
ค่ะเป็นพี่เลี้ยงที่ที่แบบ หาที่ไหนไม่ได้ค่ะเพราะเราเพราะว่าทางหมู่บ้านเราไม่ไม่เคยคิดแบบนี้พอท่านเข้าไปมันเป็นจุดประกายคนในชุมชนว่า
ค่ะ
เออเราต้องมีอันนี้นะเราต้องมีอันนี้นะอย่างนี้นะคะก็ท่านเป็นคนนำนำทางให้เรา
อ๋อค่ะแสดงว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ชุมชนแต่งเองใช่ไหมคะแต่ท่านท่านอาจารย์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจิตราท่านก็นำมาให้ท่านอาจารย์ชาวลิตชาคำไพหรืออาจารย์จ้อยใช่ไหมคะใส่เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ก็จะถูกนำมาประกอบในขบวนแห่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ คือ เราเราเราจะมาทำเป็นเพลงรำหลักเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นบวงสรวงให้กับ การทำพิธีแล้วก็เป็นเปิดงานเปิดงานวันนั้นก็คือเราจะเชิญนายอำเภอ
อืม อ่า
ค่ะมาเป็นพิธีมาเป็นเกียรติในนั้น
ค่ะเป็นความภาคภูมิใจของของชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อนุรักษ์สืบสานประเพณีแล้วยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านเองที่แตกต่างจากที่อื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องของการกวนข้าวทิพย์แล้วเนี่ยค่ะที่วัดมีมีกิจกรรมพิเศษอะไรอื่นด้วยไหมคะ
แต่เดิมนะคะเวลาเราโกนข้าวทิพย์เสร็จน่ะ
ค่ะ
เราจะใช้เวลาโกนทั้งคืนแล้วเราก็ประมาณเราจะกะเวลาประมาณตีสอง อันนี้คือเสร็จสิ้นการโกนข้าวทิพย์แล้วเราก็จะมีการบรรจุใส่ถุง เพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องในสี่หมู่บ้านหรือหรืออ่า
อืม
ประชาชนทั่วไปที่เข้ามาร่วมในงานแล้วก็ให้ใส่ถาดให้กับวัด ละแวกนั้นแล้วก็หลวงพ่อก็จะเอาไปฝากกับเพื่อนของท่านหรือว่าอาจจะเป็นผู้บังคับบัญชานะคะอันนี้ก็คือแต่เดิม ปัจจุบันนี้เราก็ยังทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราแค่ ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบให้บูชาบ้างบางส่วนเพราะว่า จาก คนที่มาทำบุญเขาได้ไปนิดเดียวเขาก็บอกว่า ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอกันเพราะว่าทุกปีจะได้จะได้ทานกันทุกทุกคนแล้วก็ถ้าใครได้ทานก็อย่างว่าคือมีความสุขทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเพราะว่าเป็นผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ค่ะก็ก็เลยได้เริ่มที่จะบูชาให้บูชาปีนี้ปีที่แล้วมีแค่ไซส์เดียวนะคะไซส์เดียวก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า อ่าค่ะ
อ่าพร้อมถาดนี้นะคะ ก็ก็ไม่พอกันอย่างที่หลวงพ่อบอกไม่พอกัน พอมาปีนี้เราก็ขยับมานิดนึงขยับไซส์มานิดนึงก็คือถาดเหมือนเดิมก็เปลี่ยนเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะแล้วก็จะมีกระปุกอีกสองกระปุกก็คือราคาเก้าสิบเก้าบาท
เอ่ออยู่ในเซตเป็นเซตประกอบเลยเป็นของฝากได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าถามพี่น้องทั้งสี่หมู่บ้านว่าทุกคนยังไง ก็ได้ได้หมดเลยค่ะก็เลยว่าปีนี้ก็จะจะมีการนัดนัดกันว่าเออจะเข้าไปวันไหนจะทำแบบไหนเพราะว่าทางอาจารย์แจ็คท่านก็
อ่า
ทำแพคเกจจิ้งให้ท่านทำอ่าสติกเกอร์ให้
อ๋อมีแพคเกจจิ้งด้วยค่ะนั้นก็เป็นของฝาก
ใช่ค่ะท่านท่านทำให้หมดเลยท่านออกแบบให้ก็เลยแบบ
ค่ะ
มีกำลังใจมีแรงค่ะ
อ่าค่ะแล้วถ้าถ้าสนใจถ้าพี่น้องประชาชนสนใจล่ะคะเอ่อไปร่วมงานไม่ได้สมมติอยู่ไกลต่างจังหวัดก็ส่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วติดต่อยังไงคะ
ส่งค่ะ อ่าให้ทางให้ทางพี่น้องประชาชนทั่วไปถ้าสนใจนะคะ เข้าเพจวัดโดยตรงก็ได้ค่ะเพราะว่าที่วัดมีเพจ
อ๋อมีเพจวัดชื่อวัดปราสาทสูงใช่ไหมคะก็ส่งข้อความเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือไม่ก็เบอร์โทรค่ะเบอร์โทรของหนูกับพี่แมวนะคะก็ศูนย์เก้าสี่หกสามสองเจ็ดหกสองสองค่ะแล้วก็ศูนย์แปด
มีค่ะ ค่ะ
สี่เจ็ดหกแปดเก้าแปดเก้าเก้าค่ะอันนี้ก็คือเบอร์โทรของผู้ประสานงานค่ะแต่หนูกับพี่แมวสองคน
เออเบอร์โทรตรงเลยนะคะแล้วก็จะมีการจัดส่งให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่างจังหวัดก็ส่งส่งทั่วโลกว่างั้นเถอะนะคะเห็นพระอาจารย์ว่าเก็บไว้ได้นานมากนะคะไม่เสียค่ะเพราะว่า
ค่ะทั่วโลก ค่ะใช่ค่ะใช่
ผ่านกระบวนการผ่านกรรมวิธี
เราเราจะเคี่ยวนานมาก
สิบสองชั่วโมงใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะเราเคี่ยวนานมาก
แล้วก็มีธัญพืชนานาชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะคะค่ะ
คือคือคือธัญพืชของเราอ่ะ บางปีมันก็ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
แต่รสชาติเหมือนเดิมค่ะอาจารย์รสชาติเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
หนูกินตั้งแต่เล็กจนโตหนูก็ว่า ไม่มีที่ไหนเท่าที่เนี่ยค่ะหนูอยากให้ทุกคนได้ชิมได้ลองค่ะค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังคะถ้าหากว่าท่านชมเพจของสวทวันนี้นะคะถ้าถ้าเห็นภาพ ของคุณสกาวใจใช่ไหมคะโอ้โหแบบอาจารย์จงกลเห็นเวลาคุณสกาวใจพูดถึงเนี่ยนะคะอยากไปทันทีเลย
ค่ะ
ต้องอร่อยมากแล้วก็ต้องมีความสุขมากในการไปร่วมกิจกรรมบุญข้าวทิพย์ที่วัดปราสาทสูงในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหดูสีหน้าพี่เขาประทับใจมากนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะท่านผู้ฟังคะจากวัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะท้ายที่สุดมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อมีค่ะก็คือว่ามีอีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากให้ อ่าประชาชนแล้วก็พี่ๆน้องๆใกล้ๆไกลๆนะคะได้รู้ว่าวัดวัดของเรามีหลวงพ่อองค์ดำที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
ขออะไรก็ได้ขอพรได้ อ่าท่านเราคือกิจกรรมเราจะมีการบวงสรวงท่านแล้วก็ เราจะเปิดขอพรวันวันที่เราทำกิจกรรมนี้พอดีเลยค่ะ
อ๋อวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะหรือเราท่านจะไปก่อนก็ได้สิบหกสิบเจ็ดนี่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเอ่ออยากให้ไปชมความ
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านความสง่างามของท่านค่ะ
อืม
เราเราไม่เคยเปิดที่ไหนเราเพิ่งมาเปิดที่นี่
ก็คือเข้าเข้าไปที่วัดได้เลยใช่ไหมคะก็ไปไปแจ้งความประสงค์ได้ที่วัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ไปได้เลย ค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังคะนี่ก็สองวันนะคะถ้าท่านผู้ฟังติดตามอยู่นะคะทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะคงจะครบในเรื่องของประเพณีกวนข้าวทิพย์ที่วัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอาจารย์จงกลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ก็ฝากแวะนะคะประเพณีกวนข้าวทิพย์วัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะค่ะสำหรับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วค่ะท่านผู้ฟังขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ